จับเข่าเล่าเรื่อง
ความเดิมตอนที่แล้วพวกท่านเลิศจะเปิดหีบปริศนาทว่าช้างก็ดันมาเคาะประตูขัดจังหวะชายร่างท้วมเดินทางมาเพื่อจะบอกเรื่องของมะขินที่โดนจับตัวไปขายในเมืองหลวงอีกทั้งยังมีเรื่องของคำแก้วอีกทำให้พวกท่านเลิศแห่พากันไปช่วยคำแก้วทว่าคนที่เป็นผู้นำปฏิบัติการในครั้งนี้ก็คืออากล้วยชายผู้หลงรักมะขินตั้งแต่แรกเจอทำให้พวกท่านเลิศเข้าไปช่วยมะขินได้สำเร็จหากช้าไปกว่านี้มะขินคงสิ้นใจไปแล้ว เวลาผ่านไปจนเกือบเที่ยงมะขินที่ฟื้นคืนสติมาเธอพร่ำพูดแต่เรื่องของคำแก้วนายหญิงของตนเธอหวังจะให้พวกท่านเลิศไปช่วยคำแก้วออกมาท่านเลิศรับปากของมะขินทันทีแล้วยังรู้เรื่องอากล้วยที่ช่วยเธออีกมะขินมองไปที่อากล้วยใบหน้าของเธอนั้นเหมือนกับลูกแมวที่กลัวจนตัวสั่นอากล้วยเห็นดังนั้นจึงกล่าวว่าไม่ต้องกลัวแล้วนะตนจะปกป้องมะขินเองชายชาวจีนกล่าวด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น มะขินที่ได้ยินเธออดกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่ได้อีกแล้วน้ำใสๆนองอาบแก้มของเธอเธอใช้หลังมือปาดน้ำตาทั้งสองข้างปากพร่ำบอกว่าขอบคุณขอบคุณมากๆนะ อาก้วยที่ยืนมองเขาค่อยๆย่อตัวลงแสดงใบหน้าที่อ่อนโยนมือข้างหนึ่งลูบหัวของเธออย่างเบาๆพลางปลอบประโลมให้เธอหยุดร้อง เมื่อขินสะอึกสะอื้นอีกสองสามครั้งท่านเลิศกับโทมัสที่เห็นก็เศร้าใจไม่น้อยเช่นกันกลับเรือนกันก่อนเถิดท่านเลิศกล่าวสิ้นคำอากล้วยค่อยๆพยุงมะขินลุกขึ้นทั้งสี่พากันเดินออกจากป่ากลับสู่เส้นทางดินแดงอันเป็นถนนที่ใช้สัญจรทันใดนั้นโทมัสก็ทำท่าทีตกใจทำให้คนที่เหลือต้องถามว่าเป็นอะไรชายฝรั่งพูดทันทีเรื่องเกวียนทุกคนตาเบิกโพลงพูดออกมาพร้อมกันว่าจริงด้วยเราขอยืมเกวียนมาจากชาวบ้านแต่ตอนนี้มันพังเละไม่มีชิ้นดีอีกทั้งวัวก็หลุดหายไปอีกด้วยความมีจิตสำนึกภายในกายทำให้ทั้งหมดนั้นทำหน้าสลดพากันเดินกลับเข้าหมู่บ้านผ่านไปพักหนึ่งพวกเขาทั้งหมดเดินไปยังบ้านของชายผู้ที่พวกเขาได้เอาเกวียนไป ท่านเลิศกลืนน้ำลายก่อนจะเคาะประตูสองสามครั้งสิ้นเสียงเคาะประตูไม่นานนักประตูก็เปิดออกโดยชายชาวบ้านผู้นั้นนั่นเองท่านเลิศท่านมีเหตุอันใดหรือ ชาวบ้านคนนั้นกล่าวทางโทมัสกับอากล้วยหันมายิ้มให้กันพวกเขาเริ่มสบายใจขึ้นเมื่อรู้ว่าชายคนนี้รู้จักกับท่านเลิศคงจะไม่โดนด่าแล้วทว่าระหว่างที่ชายชาวบ้านคุยกับท่านเลิศสายตาของชายผู้นี้ก็เหลือบไปเห็นโทมัสและอากล้วยที่กำลังยืนมองหน้ายิ้มกันเขาด่าส่งออกมาทันทีแล้วก็รีบถามหาเกวียนของเขา ทว่าไม่มีคำใดออกจากปากชายทั้งสองทำให้ชายชาวบ้านผู้นี้ด่าสาดเสียเทเสียท่านเลิศรีบก้มหัวขอโทษที่เอาเกวียนไปเหตุเพราะต้องเร่งไปช่วยหญิงสาวจากการลักพาตัวท่านเลิศกล่าวชี้ไปที่มะขินทำให้ชายชาวบ้านถึงกับต้องเหลือไปมองอีกครั้งเห็นมะขินกำลังถูกหิ้วปีกโดยอากล้วยท่านเองหรือที่เป็นชายคนที่ขับเกวียน ตนเห็นหลังไวๆเลยไม่รู้ว่าเป็นใครที่แท้ก็เป็นท่านนี่เองแต่ถึงจะเป็นท่านตนก็ต้องการเกวียนคืนเพราะตนนั้นต้องใช้ทำมาหากินตนมีลูกมีเมียที่ต้องเลี้ยงปากเลี้ยงท้องชายผู้นี้กล่าวพร้อมกับทำหน้าสลด ท่านเลิศได้แต่กล่าวขอโทษแล้วก็บอกว่าจะหาทางชดใช้ให้ทันใดนั้นเองมะขินก็เดินมาระหว่างชายทั้งสองเธอค่อยๆถอดเครื่องเงินและของมีค่าที่เธอมี ไม่ว่าจะเป็นกำไลสร้อยคอยื่นให้กับชายชาวบ้านแล้วก็กล่าวว่าสิ่งเหล่านี้คงจะมีค่าพอที่จะชดใช้เรื่องเกวียนเองได้มะขินกล่าว พวกท่านเลิศหันขวับมองไปที่มะขินชายมาดดีเป็นคนกล่าวถามว่าจะดีหรือ มะขินพยักหน้าบอกว่าดีแล้วเอ็งเอาไปสิ ทางชายชาวบ้านตาโตเป็นไข่ห่านยื่นมือจะรับของพร้อมกับพูดว่าของมีค่าเหล่านี้มันเกินราคาเกวียนของตนไปมากนักมันจะดีหรือนายหญิงชายชาวบ้านตอบกลับท่าทีเปลี่ยนไปในทันทีมะขินจึงพูดว่าปากนั้นถามว่าจะดีไหมแต่มือยื่นมาจะถึงมือของตนอยู่แล้วเอาเอาไปเถอะ มันไม่จำเป็นสำหรับตนอีกต่อไปแล้ว มะขินกล่าวชาวบ้านที่ได้ยินรับของมีค่าเหล่านั้นทันทีเขาก้มหัวขอบคุณปานจะหัวหน้าไปกับตัวเมื่อปัญหาสิ้นไปทั้งหมดก็พากันเดินมุ่งกลับเรือนของตนต่อ อากวยจะเข้ามาประคองมะขินอีกครั้งทว่าหญิงสาวปฏิเสธอย่างอ่อนโยนผนวกกับรอยยิ้มของเธอ เธอพูดต่อว่าตอนนี้ตนอาการดีขึ้นมากแล้วอากวยชักมือกลับอย่างไว ทางโทมัสที่เดินอยู่ข้างๆก็พูดว่า ว้ายอดเลยชายฝรั่งกล่าวหยอกล้ออากวยพร้อมกับหัวเราะคิกคัก ทางท่านเลิศนั้นก็หันไปถามมะขินว่า ยกของเหล่านั้นให้เขาไปหมดจะดีหรือมันสามารถเอาไปขายสร้างเนื้อสร้างตัวได้เลยนะ มะขินที่ได้ยินเธอก็ยิ้มแล้วก็พูดว่าเดิมทีของเหล่านั้นมันก็เป็นของที่ท่านเลิศให้ตั้งแต่ตนเป็นข้ารับใช้อีกทั้งเกวียนนั่นทุกคนใช้มันเพื่อตนตนก็ต้องเป็นคนรับผิดชอบแม้ของเหล่านั้นมันอาจจะมีค่ามากก็จริงแต่บัดนี้ตนได้เรียนรู้แล้วว่าสิ่งที่มีค่ามากกว่าเงินทองคือคนดีๆสักคนในชีวิต มะขินกล่าวพร้อมกับหันหน้าไปทางอากวยทำท่าทางเขินอายเล็กน้อยโทมัสตาโตอ้าปากใช้ศอกกระทุ้งเอวของอากวยเบาๆทำสายตาเจ้าเล่ห์และกระซิบข้างหูอากวยว่าท่าทางน้องของตนจะได้เมียในเร็ววัน ทางอากล้วยที่โดนโทมัสหยอกล้อเขาใช้ศอกกระทุ้งไปที่ท้องของโทมัสจนโทมัสตัวงอเล็กน้อยร้องโอยโอยออกมาถึงเช่นนั้นโทมัสก็ยังคงหัวเราะได้ยกนิ้วชี้ขึ้นกระดิกใส่อากล้วย นั่นแน่เขินสินะโทมัสกล่าวอย่างไม่เข็ดหลาบอากล้วยกำหมัดแน่นง้างจะใส่โทมัสทำให้โทมัสรีบหุบยิ้มก่อนจะพูดว่าขอโทษขอโทษตนไม่อยากจะโดนหมัดควายสภาพคงไม่ต่างจากไอ้ลูกน้องพญาคราวมันปางตายกันเลยทีเดียวโทมัสกล่าวทว่าอากล้วยก็พุ่งหมัดไปที่ใบหน้าของโทมัสก่อนจะเขกกะโหลกของชายฝรั่งเบาๆทำหน้าตาทะเล้นออกมาแล้วก็พูดว่าตนนั้นหยอกเฉยๆดูใบหน้าของตัวเองหรือเปล่าเมื่อกี้หน้าซีดเผือดเลยอากล้วยกล่าวความสุขเล็กๆของชายชาวจีนที่ได้ช่วยหญิงคนรักออกมาก็ได้จบลงเมื่อพวกเขาเดินมาถึงเรือนของท่านเลิศชายมาดดีแนะนำเรือนหลังใหม่นี้ให้กับมะขินบอกว่าแม้มันจะไม่ใหญ่โตนักแต่มันก็อบอุ่น มะขินยิ้มแล้วก็บอกสวนไปว่าเธอนั้นเปลี่ยนไปแล้วขอบคุณทุกคนมากขอบคุณทุกคนจริงๆที่ช่วยตนไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องเรือนประเดี๋ยวตนจะเก็บกวาดให้เอี่ยมเลยมะขินกล่าวยกแขนขึ้นทำท่าเหมือนเบ่งกล้ามจะแสดงให้ดูถึงการเอาการเอางานท่านเลิศหันมายิ้มส่วนโทมัสก็บ่นบอกว่าไปพักผ่อนก่อนเถอะตอนนี้ร่างกายของมะขินยังอ่อนแอมากนักประเดี๋ยวตนจะไปเอาน้ำเอาท่าให้โทมัสกล่าวมะขินยิ้มแล้วก็ปฏิเสธตามมาด้วยคำขอบคุณทุกคนเดินขึ้นไปบนเรือนชายทั้งสามมองหน้ากันรับรู้ได้เลยว่าต้องทำสิ่งที่ค้างคาไว้ก่อนหน้าให้เสร็จระหว่างนั้นท่านเลิศบอกให้มะขินไปนอนพักผ่อนหลังเรือนใต้ร่มไม้มะขินพยักหน้าแยกจากทั้งสามไป ชายทั้งสามเดินเข้าไปในเรือนอีกครั้งประตูหน้าต่างปิดอย่างมิดชิดนอกจากประตูหลังเรือนที่ติดกับแม่น้ำ ท่านเลิศเปิดอ้าเอาไว้เพื่อรับลมทั้งสามมานั่งกลางเรือนท่านเลิศจึงก้มจะไปหยิบหีบไม้ที่ได้ซ่อนเอาไว้ก่อนหน้าระหว่างนั้นโทมัสก็พูดอย่างเบาเสียงว่าเปิดประตูหลังเรือนเอาไว้มันจะดีหรือหากใครเห็นล่ะจะไม่เป็นการอันดีเอานะ สิ้นคำท่านเลิศที่กำลังก้มตัวอยู่ก็พูดว่าหากจะหมายถึงมะขินละก็เชื่อใจเธอได้แล้วล่ะเธอโดนกระทำมาเสียขนาดนี้อีกอย่างท่าทีของเธอก็ดูเปลี่ยนไปมากแล้วด้วยจริงไหมอากล้วยชายมาดดีกล่าวอากล้วยก็รีบพยักหน้า โทมัสก็ไม่มีอะไรจะแย้งต่อเมื่อทั้งสองยืนยันเช่นนี้ทันใดนั้นเองท่านเลิศก็อุทานขึ้นมาหายหีบหาย ไม่ทันได้สิ้นคำอาก้วยกับโทมัสก็มีท่าทีที่หล่นลานตกอกตกใจเพียงชั่วขณะเดียวเสียงหัวเราะของท่านเลิศก็ดังขึ้นพร้อมกับมานั่งที่ในมือถือหีบไม้ท่านเลิศเล่นอะไรของท่านพวกเราตกอกตกใจกันหมดโทมัสกล่าวทางท่านเลิศที่ขณะวางหีบไม้ไว้กลางวงก็พูดไปด้วยว่าเห็นโทมัสกับอาก้วยหยอกล้อกันตอนเดินตนเลยนึกสนุกอยากทำบ้างสิ้นคำทั้งสองถอนหายใจทันทีเลิกเล่นเลิกเล่น ท่านเลิศกล่าวก่อนที่ชายมาดดีจะเงื้อมือไปเปิดหีบทันทีที่ท่านเลิศแตะหีบใบนี้จู่ๆเสียงดังกึกๆของหีบก็ดังขึ้นทั้งสามจับตามองตามเสียงปริศนาปรากฏว่าเสียงนั้นมันมาจากรูปแกะสลักพญานาคที่ขยับสิ่งนี้ค่อยๆเลื้อยจากข้างหีบขึ้นมาข้างบนฝาตรงจุดที่ท่านเลิศวางมือ ทันใดนั้นเจ้ารูปแกะสลักพญานาคก็ใช้หงอนแทงไปที่มือของท่านเลิศทำให้ชายมาดีตกใจชักมือออกมาจากหีบระหว่างยกมือขึ้นหยดเลือดจากบาดแผลที่รูปสลักพญานาคได้สร้างไว้ หยดลงบนหีบไม้พอดิบพอดีแกรก ฝาของหีบไม้เด้งทั้งทั้งที่ในตอนแรกนั้นมันเหมือนกับเป็นหีบไม้อันไม่มีที่เปิดราวกับมันเป็นไม้ชิ้นเดียวท่านเลิศรีบเอาเสื้อมาซับเลือดของตนก่อนจะพูดว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรทำไมต้องใช้เลือดของตนตลอดไม่นานตนคงได้เสียเลือดหมดตัวแน่ชายมาดีกล่าวด้วยคำตลกร้ายโทมัสกับอาก้วยที่ได้ยินมีแต่รอยยิ้มแห้งๆออกมาเท่านั้น ท่านเลิศไม่รอช้าให้เสียเวลาหรือให้เกิดอะไรมาขัดขวางอีกเขาอ้าเปิดหีบไม้นั้นทันทีทันทีที่หีบเปิดออกจู่ๆมันก็มีควันสีดำพุ่งพรั่งพรูออกมาจากหีบไม้ปริศนานี้มันเป็นลมหมุนดังพายุเล็กๆรอบกายทั้งสามจนผมเผ้าและเสื้อผ้าของทั้งสามนั้นปลิวไปปลิวมามันพัดล้อมรอบทั้งสามโดยมีพวกเขาอยู่ตรงกลางทุกอย่างรอบตัวเกือบจะมืดสนิทโทมัสที่นั่งอยู่จู่ๆก็แหงนหน้าขึ้นปากอ้ากว้างมีอาการตาเหลือกโทมัสเป็นอะไรท่านเลิศกับอาก้วยถามด้วยความตกใจ จำได้แล้วตนจำได้หมดแล้วโทมัสกล่าวในขณะที่แหงนหน้าจำอะไรอะไร ท่านเลิศกล่าวถามในขณะที่ยังตกใจอยู่ ทั้งเรื่องกุญแจเรื่องหลุมปริศนากลางศาลจีนทุกๆอย่างโทมัสกล่าวนั่นมันทำให้ท่านเลิศกับอาก้วยถึงกับมองหีบไม้ตรงหน้าของตนอีกครั้ง ระหว่างที่ไอ้ควันสีดำปริศนาพวยพุ่งออกมาเรื่อยๆ โทมัสชายฝรั่งขี้กลัวตะโกนให้ปิดหีบ ทว่าอากวยนั้นไม่เห็นด้วยชายชาวจีนบอกว่าให้เปิดมันชายมาดดีที่คิดหนักเขาเงื้อมือไปเปิดมันทันทีการตัดสินใจที่มีเหตุผลนี้เกิดจากความยากลำบากที่ฝ่าฟันกว่าจะได้มันมาให้มันรู้ไปเลยว่าหากเปิดจะสร้างความบรรลัยไปมากกว่าที่เป็นอยู่ เมื่อหีบเปิดจนอ้ากว้างแสงสีขาวพุ่งออกมาแทนควันสีดำ มันเคลือบควันสีดำจนกลายเป็นสีขาวทั้งสามที่นั่งท่ามกลางควันสีขาวต่างตะลึงพึงเพริดกับความตะการตานี้ มันไม่ใช่ควันอากล้วยกล่าวในขณะกำลังจ้องสิ่งที่หมุนอยู่รอบตัวท่านเลิศและโทมัสก็จ้องตามทว่าท่านเลิศก็ยื่นมือไปสัมผัสสิ่งที่อยู่รอบตัวนี้ทรายท่านเลิศกล่าวทางอากล้วยและโทมัสที่ได้ยินไม่ถนัดถามชายมาดีอีกครั้งท่านเลิศก็ตอบว่ามันคือทรายทรายสีขาวดังเพชร ท่านเลิศกล่าวย้ำในขณะที่ท่านเลิศหันมากล่าวกับชายทั้งสองมือของเขานั้นยังคงอยู่ในทรายหมุนนี้ โทมัสชี้แล้วก็พูดด้วยท่าทางตกใจว่าดูนั่นทุกคนหันไปมองตามทิศที่ชายฝรั่งคนนี้ชี้คือทรายตรงที่มือของท่านเลิศไปสัมผัสมันกำลังร่วงหล่นลงมาบนพื้นท่านเลิศจะชักมือออกแต่กลับว่าทำไม่ได้ทั้งสามได้แต่มองและคิดว่าเกิดอะไรขึ้น ทันใดนั้นเองทรายที่ร่วงลงมากองที่พื้นค่อยๆก่อตัวเป็นรูปเป็นร่างนั่นมันบรรพบุรุษของท่านเลิศอากล้วยกล่าวด้วยน้ำเสียงที่อึ้งๆเหตุที่อากล้วยรู้เพราะทรายอันก่อตัวเป็นรูปเป็นร่างนี้มันเริ่มชัดเจนมากขึ้นอีกทั้งมันยังสวมชุดสีขาวแต่งองค์ทรงเครื่องตามตระกูลหมอผีที่อากล้วยได้ไปเจอมากับท่านเลิศทั้งสามได้แต่จ้องร่างนั้นทันใดนั้นมันก็มีทรายอีกจำนวนหนึ่งหลุดร่วงลงมากองที่พื้นทว่าไอ้ทรายนี้มันกลายเป็นสีดำมันรวมกันเป็นกองใหญ่เมื่อรวมกันได้สักครู่และเหมือนกับกองใหญ่มากพอแล้วทรายสีดำค่อยๆรวมตัวเป็นรูปเป็นร่างจนกลายเป็นบางสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวมันใหญ่กว่าทรายล่างสีขาวนักอีกทั้งมันยังมีเส้นผมที่สยายโบกสะบัดคล้ายกับกระสือโบราณที่น่ากลัวร่างทรายสีขาวถือบางสิ่งลักษณะคล้ายกับมีดหมอเขาชูขึ้นทันใดนั้นมันก็มีทรายสีขาวหล่นลงมาอีกสามกองทั้งสามกองนั้นรวมเป็นรูปเป็นร่างทรายสีขาวกองแรกประกอบรูปร่างเป็นบางสิ่งท่าทางกำยำมีครีบถือหอกสามงามหน้าเกรงขามกองหนึ่งเหมือนกับปีศาจที่มีเขาโง้งตรงหัวมีหางยาวปานจระเข้ ถือหอกกระดูกอีกกองหนึ่งนั้นเป็นสิ่งที่คล้ายกับรูปร่างคนแต่ก็มีปีกร่างทั้งสี่ของกองทรายสีขาวเข้าปะทะกับไอกองทรายสีดำอันแปลเปลี่ยนเป็นบางอย่างที่น่าสะพรึงมันถูกร่างทั้งสี่เล่นงานท่าทางของมันบาดเจ็บตรงลำคอทันใดนั้นลำคอของไอปีศาจทรายสีดำมันมีทรายสีดำไหลตกลงมาหากให้เปรียบคงเป็นเหมือนกับโลหิตร่างทรายสีขาวทั้งสี่ไปยืนรายล้อมทรายสีดำที่ตกลงมา จู่ๆทรายสีดำที่กองอันไหลมาจากคอปีศาจทรายสีดำเริ่มลอยขึ้นมันประกอบรูปร่างคล้ายกับอัญมณี จู่ๆสายรอบๆตัวของทั้งสามค่อยๆถูกไออัญมณีที่ลอยอยู่กลางวงร่างทรายสีขาวทั้งสี่ดูดเข้าไป ดูดเข้าไปจนหมดรวมไปถึงทั้งปีศาจทรายสีดำและร่างปริศนาทั้งสี่ด้วยและเมื่อทรายเม็ดสุดท้ายถูกดูดเข้าไปในสิ่งที่คล้ายกับอัญมณีสีดำไออัญมณีสีดำนั้นมันก็พุ่งเข้าใส่กลางอกของท่านเลิศทันทีทันทีที่สายลูกอัญมณีกระแทกร่างของท่านเลิศร่างของชายมาดดีลอยอยู่เหนืออากาศในท่านอนหงายมันเหมือนกับเวลาถูกหยุด ดวงตาอากล้วยและโทมัสเบิกโพรงได้แต่กรอกตามองตามอัญมณีที่พุ่งกระแทกร่างของท่านเลิศไม่นานนักร่างของท่านเลิศก็หล่นลงมาบนพื้นเรือนเสียงดังตุบ ชายทั้งสองมองไปรอบกายเห็นทุกอย่างมันกลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมแล้วพวกเขารีบพุ่งไปที่ท่านเลิศชายผู้นอนเหมือนกับไม่ได้สติทันทีที่ทั้งสองถึงร่างท่านเลิศหายใจดังเฮือกเหมือนกับคนที่เพิ่งฟื้นจากความตายเขาดีตัวลุกขึ้นมานั่งใช้มือทั้งสองข้างลูบลำตัวยังไม่พอแค่นั้นเขาถลกเสื้อตนขึ้นเพื่อจะดูที่อกของตนแล้วก็ใช้มือคลำหาบางสิ่งกลางอกของตนอีกครั้งท่านเลิศทำอย่างตกใจท่านเลิศพยายามก้มดูตรงจุดที่โดนอัญมณีทรายเข้าไปเขามองไม่เห็นชายมาดดีไม่สบายใจนักรีบหันมาถามอากล้วยกับโทมัสว่าเห็นอกของตนไหมมีอะไรผิดแปลกไปหรือเปล่าท่านเลิศกล่าวอย่างร้อนรนแม้เขาจะถามชายทั้งสองอยู่เขาก็ยกแขนขาขึ้นมาดูด้วยเพื่อว่าจะมีอะไรผิดแปลก อากล้วยกับโทมัสช่วยกันจับจ้องไปที่กลางอกของท่านเลิศก่อนจะพูดตามที่เห็นว่ามันมีปานแดงเล็กๆไม่มีอะไรผิดแปลกทั้งสองกล่าวแทบจะพร้อมกันท่านเลิศบอกทันทีว่าตนนั้นเกิดมาไม่มีปานแดงแล้วปานแดงมันมีรูปลักษณะอย่างไรท่านเลิศกล่าวอากล้วยจึงบอกว่ามันไม่ชัดแต่รูปร่างของมันคล้ายกับพญานาคที่กำลังม้วนตัวอยู่ สิ้นคำท่านเลิศก็ยังคงจับตัวของตนอากล้วยเลยถามความรู้สึกของท่านเลิศชายมาดีตอบทันทีว่าตนไม่ได้รู้สึกผิดแปลกไปจากเดิมนัก ทั้งสามได้แต่มองหน้ากันและก็งงงวยพวกเขาพยายามจะพูดถามในเรื่องสิ่งที่เห็นก่อนหน้าทว่าสายตาของท่านเลิศก็เหลือไปเห็นของที่อยู่ในหีบเสียก่อนท่านเลิศรีบพุ่งตัวไปหยิบของสิ่งนั้นออกมาจากหีบปรากฏเป็นหนังของบางอย่างที่ม้วนอยู่ในหีบท่านเลิศรีบคว้ามันขึ้นมาดูเป็นอันดับแรกเขากางสิ่งนี้ออกทันที มันเหมือนกับแผนที่อะไรบางอย่างแต่มันเหมือนขาดหายไปครึ่งหนึ่ง ส่วนของอีกชิ้นที่อยู่ในหีบคือด้ามมีดมันดูเก่าแก่จนฝุ่นจับเกรอะกรังคล้ายกับขยะท่านเลิศพยายามมองเพื่อหาให้สิ้นเผื่อว่าจะมีอะไรตกหล่นแต่ดูเหมือนว่ามันจะมีแค่สองสิ่งนี้เท่านั้นมีแค่นี้เองหรือ อากล้วยกล่าวถามชายมาดดีโทมัสจึงพูดต่อว่าลำบากกันแทบตายได้มาแค่ด้ามมีดอะไรสักอย่างกับม้วนหนังประหลาดอีกทั้งเหมือนกับขาดหายไปครึ่งหนึ่งอีกด้วย ไม่มีจดหมายไม่มีอะไรบ้างหรือที่จะบ่งบอกถึงเรื่องต้นตระกูลของท่านเลิศโทมัสกล่าวแกมบนท่านเลิศจึงบอกว่าสายเมื่อกี้นี่ไงมันคือจดหมายแม้มันจะไม่ชัดเจนมากนักแต่พวกเราก็รู้แล้วว่ามีบางสิ่งที่น่ากลัวเกิดขึ้นเมื่อในอดีตและก็มีบางสิ่งที่ต่างออกไปจากพวกเราได้ปกป้องมันเอาไว้ท่านเลิศกล่าวเช่นนั้นจะเอาอย่างไรต่อกับของสองสิ่งนี้ดีอากล้วยกล่าวท่านเลิศจึงบอกว่าตนจะเก็บมันไว้ก่อนจนกว่าจะรู้ว่าไอ้ของสองสิ่งนี้มันเอาไว้ทำอะไรแต่คืนนี้เราจะต้องไปช่วยคำแก้วตามสัญญาโทมัสที่ได้ยินถึงกับแสดงความกลัวออกมาทันทีก่อนจะพูดว่า บุกไปเรือนพญาคราวอีกแล้วเพิ่งจะเอาชีวิตรอดมาได้หมาดๆยังไม่ทันได้หายกลัวเลยโทมัสกล่าวอากล้วยเคกหัวชายฝรั่งไปทีหนึ่งทำให้โทมัสนั้นหันไปทางชายชาวจีนอากล้วยจ้องเขม็งก่อนจะกรอกตาไปทางท่านเลิศแกทำหน้าสลดรู้ดีว่านี่มันคือเรื่องส่วนตัวของตนและแกก็ไม่อยากให้ใครมาลำบากกับแกด้วยเอาล่ะครับหีบปริศนาเผยบางอย่างให้ทั้งสามได้เห็นมันคืออะไรกันของสองสิ่งคือด้ามมีดเก่าๆและม้วนหนังอันเป็นแผนที่ที่ครึ่งหนึ่งมันหายไปมันเป็นอะไรกันแน่โปรดติดตามในตอนหน้าหมู่บ้านลับแลกำเนิดปอบหากท่านผู้ชมชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ รักท่านผู้ชมมากๆไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ถ้าเพื่อนๆชอบ ฝากกดติดตามและกดแชร์ด้วยนะครับหากผิดพลาดประการใดทางจับเข่าเล่าเรื่องผีก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ